วันนี้ห้องน้ำเราก้าวหน้าขึ้นนะครับ ใช้โครงเหล็ก ลวดโครงเหล็กกั้นขอบนะครับ ความรู้นี้ถ่ายทอดด้วยคนเก่งนะครับ วัสดุที่เป็นธรรมชาติ อาจจะเป็นฟางหรือกระสอบมากั้นฝานะครับ เราดูกันต่อไปนะครับ ห้องน้ำที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก มีที่นี่ที่เดียว นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ที่นี่สมานฟาร์ม ตะปูเก่าของเราตอนนี้ก็มีคุณค่านะครับเอาไปใช้งานได้หมด เคาน์เตอร์ไม้ไผ่ครับ ออกแบบโดยท่านเก่งกฤษ ศรีทอง มีสมานหลวงจันทร์เป็นผู้ช่วยนะครับ วันนี้ทำงานกัน2 คน ถือว่า ไปได้สวยเลยวันนี้
หญิงก็บ่มีโอกาสมาแล้วเนาะมีคนเลี้ยงลูกให้อะ
แล้วกลับมาเมื่อเช้าอีพ่อจะแย่แม่ของหลัง
เออ แต่ละคนเออมีแต่ภาระ
นะครับที่น้ำเริ่มเต็มจากบ่อแล้วนะครับก็ไหลมาที่ บ่อที่สองนะครับบ่อที่สองก็จะถูกพัก พอพักเสร็จปุ๊บก็จะไหลต่อนะครับ ต้นไผ่ก็จะได้น้ำละนะครับน้ำก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่ามีที่เก็บน้ำให้นานขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มไหลมานะครับพอเต็มปุ๊บก็ไหลต่อ ไม่เต็มก็ไม่ต้องไหล ก็แบบนี้ฮะแก้ไขนะครับเพราะ เราไม่มีท่อหยดน้ำนะครับเราไม่มีท่อน้ำหยดเราไม่มีปั๊มเราก็ใช้ปัญญา ใช้กำลัง ใช้ความรักความเข้าใจในศาสตร์พระราชาเข้าใจในแรงศรัทธา ที่ต้องการบูชาคุณพ่อหลวงด้วยการช่วยเหลือตนเอง พ่อไม่อยู่ทำให้เราเราก็ต้องทำด้วยตัวของเราเองเพื่อลูกหลานเราเอง มาร่วมกันนะครับกับกลุ่มเกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ และเราต่อไปเราจะมีนิคมกสิกรรมเกษตรอินทรีย์เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ และเราก็จะมีสหกรณ์เกษตรอินทรีย์ เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ในโอกาสต่อๆไปครับแล้วพบกันที่วังโป่งสมานฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า ตอนนี้ก็นากับปุกลุกนะครับ แมว แล้วก็น้อยนะครับ ช่วยกันดูน้ำนะครับแล้วก็ขุดหลุมนะครับขุดหลุมที่ทางน้ำที่ผมทำส่งไว้แล้ว ตะกอนมันเต็มนะครับ เรียกหลุมดักน้ำนะครับ ดูตามสภาพแล้วก็น่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ทำแป๊บนึงเดี๋ยวมาช่วย หลุมนี้ก็ได้อยู่ ทำต่อใหม่ ต้องให้ได้แบบนี้ ต้องให้ได้ลักษณะนี้นะครับน้ำพอน้ำวิ่งมาน้ำก็จะได้พัก พอพักเสร็จแล้วก็เต็มเสร็จแล้วก็ได้ไหลต่อ จะทำเป็นอย่างนี้นะครับเป็น หลุมลอยนะครับคือหลุมลอยน้ำหลุมไผ่ลอยน้ำนะครับอันนี้ก็รอดละนะไอตัวไหนที่ มันตายแล้วเราก็ตัดยอดออกนะครับ ให้เขาพยุงไปก่อนพยุงลมนะครับ พยุงลมหนีลมไปก่อน ไอร้อนมาแล้ว
ไอรอนมาแล้ว
1 2 3 4นับไปเรื่อยๆครับนับไปถึง 300 อ้าวไหลจริงด้วยน้ำเริ่มไหลแล้วครับ
นะ มาแล้ว จริงนะ
น้ำไหลแล้วก็เดี๋ยวเขารอดครับเขารอดปุ๊บเดี๋ยวเขามีกอมีอะไรขึ้นปุ๊บก็แค่มีน้ำผ่านมาอย่างนี้นะครับ เขาก็จะรอด พอเขารอดปุ๊บเขาก็จะเป็น แนวยึดดินนะครับให้ผม แล้วก็ผมก็จะเริ่มปลูกต่อไปเรื่อยๆเพื่อทำเป็นแนวครับถ้าเป็นแนวป้องกันไม่ให้ไหลนะครับ นี่ก็แรงงานเรานะครับอายุเยอะนะครับแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ คนที่แข็งแรงนะครับก็ยังคิดสั้นอยู่ คิดระยะใกล้อยู่นะครับแล้วก็ด้วยภาวะความจำเป็นหลายอย่างนะครับที่แรงงานของกลุ่มผม จะต้องออกไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวนะครับปัญหาหนี้สินดอกเบี้ยนะครับหลายๆอย่างนะตอนนี้ก็เหลือ คนที่ไม่สามารถรับจ้างทำงานที่ไหนแล้วนะครับก็เป็นแม่ค้าบ้างอะไรบ้างขายของเช้าพอสายหน่อยก็มาที่แปลงนะครับเย็นก็กลับไปขายของ ก็ช่วยผมอยู่นะครับทุกคนเข้าใจ แล้วก็ผมเข้าใจทุกคนนะครับว่าเราคิดหวังอะไรกันนะครับ สักวันหนึ่งที่นี่จะดีขึ้นและเป็นที่พักของทุกคนครับ พบกันที่สมานฟาร์มวังโป่งนะครับ น้ำเริ่มไปในบ่อที่2นะครับ วันนี้พี่สมานก็ รับหน้าที่ต่อจากเก่งแล้วนะครับ พี่กดกรให้ทดลองดูนะครับว่าพี่กดกรลองดูแล้วว่าผักชนิดนี้อร่อยนะครับ
เราศึกษาวิธีการปลูก
กรีนคารินนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ
เต็มความสามารถ
ต้องเพาะก่อนนะพี่เนาะเพาะเบี้ยก้าก่อน
ขอต้องการกันแบบนี้
คนละกำกัน
ครับ
เอา
โอเค
จะได้มัด จับไว้ค่อย
หน้าเคี้ยว
ทำสาคูไส้หมูกินกันมั้ย
อันนี้ก็จะเป็น ผักชีครับที่เราทำกำไว้ผักชีนี่กำหนึ่งนี่เท่าไหร่ขีดหนึ่ง กำละขีดปะ
5-6 กรัม
นี้ยังไม่ได้
ให้ 30 บาท
ชั่งนะจ๊ะ
อ๋อเราทำเป็นกำเอาเป็นกำเอาตามต้นเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นกิโลเนาะ
ยังไม่ได้ชั่ง
อันนี้พยายามล้างดินเอี่ยมๆเนาะ ล้างไม่เอี่ยมไม่รักนะ ผักบุ้งนี่จะแรงก็โตเร็วอันนี้ โตเร็วออกก่อนใช่ไหม
มันแน่น
แน่นเกิน
แต่หัวหน้าว่ามันถี่จัดมันก็เลยอ่ะถอน
ครับ
ย้อนออก
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เก็บกุ้งค่ะเก็บว่าว
อ๋อเก็บกุ้ง อันนี้เอามาไว้กินเล่นกันนะครับแค่ร้อน เราต้องสู้กันไปครับตามกำลังที่มีนะครับตามแรง ตามวัยตามปัจจัยที่มีสู้กันไปครับ
11 ถุง
แล้วพบกับพวกเราที่วังโป่งนะครับ สมานฟาร์ม
สลัดหมู
จังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นห้องเต้เนี่ยของย่ามาเมีย
เดี๋ยวลงพิทักษ์ซื้อไว้เนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเอามาหมักไว้นะครับเพื่อทำเป็นอาหารของไส้เดือนครับ
ผมใหญ่แบบ
อันนี้ก็รอให้เยื่อยก่อนนะฮะรอให้หมดแก๊สก่อนมะละกอที่เสียหล่นบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับฝรั่งนะครับ คือไม่ทิ้งอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ เรียกว่าดอกดินนะฮะอันนี้ผมเรียกว่าดอกดินทั้งหมดนะครับดอกดินที่มันไม่อยู่ในตลาดได้นะครับเราก็ เอามาหมักเอามาทิ้งกันนะครับเอามาทิ้งไปในที่ที่มันควรอยู่ ก็คือในกระบะที่เป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ
ผมน้ำเรื่อยๆ
ผมน้ำแล้วก็ใส่กากน้ำตาลด้วยไหมพี่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ผมน้ำมัน
ให้มันเปื่อยยุ่ย
แก๊สมันเปื่อย
ครับ พี่หมานทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อไปให้แม่ไปขายผักครับได้เปลือกสับปะรดมา
อ๋อ
จะเอาไปทิ้งก็เสียดายเลยมาทำน้ำหมัก
เพื่อนแม่ค้าให้เปลือกสับปะรดมา
เพื่อนแม่ค้าครับก็ แค่เอาเข่งไปวางไว้มันก็เต็มโดยอัตโนมัติตอนเย็นก็ไปขนมา
ก็เลย ครับก็เป็นทำลายขยะฝั่งนู้นเอามาเป็นสิ่งของมีค่าฝั่งนี้
ใช่ ผักงามก็เพราะตอนนี้แหละ
ดูถ่ายแล้วดูน่ากินจังเลยอ่ะ เอาให้ต้นไม้กิน อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่พี่
ภายใน2 เดือน1 เดือนก็ใช้ได้แล้ว
ไม่เกิน2 เดือนเนาะ
ครับ2 เดือน
ดูว่าเขาย่อยได้เร็วขนาดไหนเนาะอันนี้พี่ใส่อะไรบ้างกากน้ำตาล
ใส่กากน้ำตาลน้ำแล้วก็พอดอสอง
พงด 2 สัดส่วน
ถ้ามีพอดอก็เอา EM
แล้วแต่ว่าเรามีอะไร
ถ้าไม่มี EM ก็เอาน้ำหมักเก่า
ครับ
มาเป็นเชื้อใส่ต่อ
ขออย่างเดียวคือขอให้มันเปื่อยยุ่ยแล้วมีกลิ่นหอม
ใช่ ถ้ามีกากน้ำตาลแล้วไม่มีการเน่า
ครับจริงๆคือทำง่ายเนาะพี่เนาะ
ง่าย
ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเนาะขอให้มีกลิ่นหอมไม่เน่าเหม็นบูด
ธาตุอาหารที่พืชผักต้องการถ้ามันย่อยแล้ว
ครับมันย่อยแล้วมันก็จะใช้ได้ เอาเชื้อมาต่อเชื้อก็ได้
ใช่
หรือเอากากน้ำตาลกับพงด2สัดส่วนปกติก็น้ำ20 ลิตร
ในสับปะรดมันก็มีจุลินทรีย์มันอยู่แล้ว
มันก็มีอยู่แล้วเนาะมันก็เปื่อยยุ่ยได้อยู่แล้วนี่เอามาใส่น้ำนี่ยิ่งเร็วเลย
ครับ
โอเคพี่
ไม่ต้องซื้อหาเลย
ครับใช้แรงเนาะ ใช้แรงใช้พระอาทิตย์ช่วยเนาะ ครับก็ต้องดูแลสุขภาพกัน
คิดนึงก็ได้ถังเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
สวยอ่ะ
นู่นเราต้องไปถ่ายให้คุณแล้วที่เห็นหมด
ท่านประธานทำอะไรครับ ท่านประธานครับทำอะไรครับ แม่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ไม่ทั้งหมดผัก
อ๋อแม่ทำหนวดผักแม่เรียกหนวดผักชาวบ้านงงครับ อันนี้คือ แม่กำลังทำสายรัดนะครับสายรัดปากถุงเนาะแม่เนาะ
คนโบราณก็ว่างั้นเนี่ย
อ๋อทำหนวดผักแม่ตอบผมงงเลยนะครับอันนี้คือแม่เอาปอมานะครับทำให้เป็นลักษณะนะครับ ลักษณะคือมันย่อยได้เนาะแม่เนาะถ้าทิ้งเนาะแล้วถ้าเกิดเอาเก็บไว้ก็ใช้ได้อีกเนาะ ก็ทำเป็นที่รัดปากถุงนะครับคือหิ้วได้ไม่ขาด
เครื่องหมายสมานฟาร์ม
ครับ เป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์ แล้วทางนี้เลยจ้าสาวๆทำลาย
เลี้ยงผักใส่ถุงค่ะ
เลี้ยงผักใส่ถุงผักอันนี้ผักหงายท้องหรือผักอะไร
โหระพา
ผักโหระพาเอาใส่แกงนะครับ
ใส่แกงเขียวหวาน
อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะเราทำเป็นถุงอย่างนี้ก่อนเนาะ
ไม่ใช่ฮ่องเต้ไม่ใช่ฮ่องเต้
นี่อะไรอ่ะ อ๋อกินคอสโอ้โตขนาดนี้แล้วเหรอ อุ้ยโตเร็วอ่ะ โตเร็วครับโตเร็ว สวยด้วย นะปุ๊กวันนี้คนมาเท่าไหร่นะ300,000
3,000 คน
3,000 คน เยอะจังเลย สาวๆรุ่นนี้แหละกำลังใช้ ให้ตายคาไร่ไปเลย ก็เนี่ยครับก็เป็นผลิตผลเป็นผลผลิตของที่ไร่เรานะครับก็มีกินคอสเลดโอ๊กนะครับ ก็เริ่มออกตลาดนะครับ ก็ยังไม่มีความพร้อมเรื่องแรงงานนะครับก็ กลับไปแก้ไขปัญหาชีวิตที่บ้านกันนะครับในช่วงของปลายปีนะครับ แล้วเดี๋ยวคงก็กลับมาเหมือนเดิม
สี่กรัม
ไม่ใช่หัวใหญ่นี่นะ
เดี๋ยวเอาผ้ากินไข่ใหญ่ก่อนยัดปากก่อน
โอ้
กระสือกระสือ
ไข่เอิญกระสือแล้วใช่ไงอะ
เอาไข่ไหม เอาจะได้กิน
หมดทั้งใด
ทำบ้าง
ที่นี่สวรรค์ฟาร์มไม่มีผักสักเส้นเลย
วันนี้มาเที่ยวบ้านหัวหน้าเก่ง คนมีศิลปะตกแต่งได้สวยงามร่มรื่น